ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้คุณยายถามีเวลาพอเฮ็ดคลิป ว่าช่วงนี้ยากขายบักขามเทศค่ะ แม้แต่สิถ่ายคลิปก็ยังบ่มีเวลาเลยค่ะ มันต้องรีบเร่งเนาะ ทำงาน ใช้เวลาหลาย ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เลย รีบกับรีบ มื้อนี้คุณยายก็สิพามาชมจอกดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะ คุณยายเอามาไว้ ทำไว้ที่สวนข้างล่าง สวนที่ 18 ไร่แหมค่ะ ว่าสิเฮ็ดหลายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ฤดูแล้งเนาะค่ะเนาะ ฤดูแล้ง เข้าฤดูแล้ง มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันบ่ค่อยขยายใหญ่ แต่ว่าก็มีดอกน้อยแตกออกมาหลายอยู่ค่ะ ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็ใหญ่เองเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิส่งลูกค้าเนาะค่ะเนาะ นี่ ที่คุณยายบอกว่าดอก 5 บาทไหมค่ะ นี่ล่ะมันกำลังดอกประมาณนี้ แต่เอาไปเลี้ยงมันก็สิใหญ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องตกใจ เดี๋ยวนี้ยายเปลี่ยนจากดอก 5 บาทมาเป็นกิโลละ 100 บาทค่ะ กิโลละ 100 บาท ถ้าเอากิโลเดียวนี่กะ 100 บาท กิโลเดียว 100 บาทเนาะค่ะ ส่ง 2 กิโลก็ส่งฟรีเนาะค่ะเนาะ กิโลเดียวนี่ คุณยายจะคิดค่าส่ง 50 บาท เป็น 150 บาท ถ้าเอา 2 กิโลนี่ส่งฟรีเด้อค่ะเด้อ 2 กิโลส่งฟรี คุณยายว่าดีเด้ กิโลหนึ่งมันได้ตั้งหลาย ถ้าซื้อดอก 5 บาทบ่ได้หลายปานนี้เด้ค่ะ ให้มันดอกน้อยนี่ไปใหญ่เอง ไปใหญ่อยู่บ้านเนาะ ผู้ใดสนใจก็ฟังคลิปคุณยายคลิปนี้เด้อ ว่าสิเป็นจั่งใด การขยายพันธุ์สิเฮ็ดจั่งใด คุณยายทดลองมาเกือบหมดแล้วล่ะ คุณยายอยากบอกว่าการขยายพันธุ์ของจอกดอกกุหลาบเฮ็ดง่ายๆ คุณยายศึกษาแล้ว คิดว่าได้การันตีได้ว่าต้องเฮ็ดแบบนี้ มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ อันนี้คุณยายสาธิตในอ่างปูน อ่างเลี้ยงปลา มันก็สิขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ งามบ่ ดอกน้อยมันสิเป็นแบบนี้ มันก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็เท่ากับดอกใหญ่ที่คุณยายถ่ายให้เบิ่งว่าหั่นล่ะ เป็นแบบนี้เลย ดอกน้อยๆ อยู่ในอ่างแบบนี้มันยังเป็นดอกกีบงาม นี่อีกอ่างหนึ่ง มันสิเป็นดอกน้อยๆ มาเจาะไปแกะแบบนี้แหละค่ะ งามคักบ่ เต็มอ่างหมอกกอก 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 อันนี้ถ้าสมมติว่ามันมีเหลืองแน่ เฮาก็เอาปุ๋ยใส่ สิปุ๋ยเคมี สิปุ๋ยใบ ก็เอิ้นว่าปุ๋ยใบเนาะ มันเป็นปุ๋ยสีฟ้า ซื้อนำร้านต้นไม้เด้อค่ะเด้อ ถ้าอยากให้มันเป็นสีเขียว เอามาเบิ่งอ่างนี่เบิ่งบาด ฉันใส่แล้วมันเป็นสีเขียว สีเขียว ไอ้จอกดอกกุหลาบที่ยายขายมันมีสองแบบ อันนี้แบบใบใหญ่ ใบยาว แบบใบยาว ฉันเลี้ยงผสมกันแล้วมันแยกออกเลย มันใบสั้นก็คือเป็นใบสั้น ใบยาวก็คือเป็นใบยาว บ่ต้องไปย้านว่ามันผสมกันปนกัน เวลานั้นมันก็สิแยกออกของมันเอง มา หมู่ใบสั้นมันก็สิบ่ยาวเด้อค่ะ หมู่ใบสั้นมันก็สิบ่ใบยาว มันก็สิใบสั้นอยู่หั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวฉันสิแยกกะละมังออกเบิ่งว่า นี่คือใบสั้นเด้อ อันนี้คือใบยาว คุณลูกค้าจั่งค่อยสิแยกออก แต่ว่าฉันว่ามันบ่จำเป็น เห็นบ่ ฉันเลี้ยงใส่กัน อันนี้ก็เป็นใบสั้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ยาว มันเป็นใบสั้นแล้ว อย่างงาม กำลังสิเริ่มงามแหละ อันนี้คือเอาปุ๋ยใบใส่ มื้อนี้คุณยายก็สิเก็บส่งเพิ่น เก็บส่งเพิ่น สั่งมาทุกมื้อเลยค่ะ อันนี้กำลังเริ่มขยาย อันนี้คุณยายทดลองขยายในบ่อปูน อ่างปลาแหม อ่างปลา ในอ่างปลา แน่นเลย ออกลูกออกหลานออกมาแน่นเอียด แน่นเอียด อุ้ย งามค่ะอีหลี งามค่ะอีหลี เอาลอยเบิ่ง บ่ต้องไปย้านเด้อว่ามันต้นดอกน้อย มันเป็นจั่งซั้น มันเป็นจั่งซี้ บ่ต้องไปว่า เอามันลอยอยู่ในนี่ก่อน ลอยงามเขียว คุณยายก็เก็บไปขาย ดีกว่าปลูกผักอยู่เด้อค่ะ <laughs> มันอยู่ในฮ่ม อีกอันหนึ่งคือมันต้องตากแดดเด้อค่ะเด้อ สิบอก มันต้องมีแดดส่องถึง ที่คุณยายเลี้ยงอยู่ในอ่างในบ้านเนี่ย มันเป็นฮ่มต้นไผ่แล้ว มันก็เลยบ่งาม เป็นฮ่มต้นไผ่ ไม่งามเลย คุณยายก็เลยเอาออกมาข้างนอก นี่ค่ะ มันลอย เดี๋ยวมันก็เป็นดอกใหญ่ อันนี้ในอ่าง บัดนี้สิบอกวิธีการ ในอ่างนี่ต้องเป็นดิน เอาดินใส่ นี่ดินเด้อค่ะนี่ นี่ ให้ฮากมันถึงดิน ให้รากถึงดิน รากมันถึงดิน มันหยั่งลงไป มันก็เจริญเติบโต บ่ต้องรักษาอีหยังเนี่ย นี่คือสูตรเคล็ดลับ ตะกี้ยายเอาลอยองลงองลง น้ำเกือบเต็มอ่างมัน มันบ่แม่น มันบ่งาม พอแต่ยายเปลี่ยนมาเป็นวิธีการเอาดินใส่ แล้วเอาน้ำใส่หน่อยๆ แล้วเอาดอกจอกเฮานี่ ดอกจอกดอกกุหลาบลงไป ฮากมันถึงดินมันเขียวงามนี่ เห็นบ่ ช่วงหน้าแล้งนี่มันสิเลี้ยงยากจักหน่อย คุณยายก็เลยหาวิธีการ แยกออกมาใส่กะละมัง อันนี้ เอาบาดนี้ คุณยายก็สิเอามาตาก ผึ่งแดดให้น้ำสะเด็ดน้ำจักหน่อย ให้สะเด็ดน้ำก็สิส่งลูกค้า นี่หม่องผึ่ง เป็นแต่ท้ายแล้วก็เอาลงให้มัน อันนี้จอก อันนี้แหน แหนกะผึ่งคือกัน แหนกะผึ่ง ผึ่งไว้สิส่ง อ้าว อันนี้บ่อใหญ่ บ่อใหญ่นี่เสียอย่างหนึ่งคือน้ำมันแห้ง ยายต้องเอามาใส่บ่อยๆ ช่วงนี้ต้องพึ่งปุ๋ยละ ปุ๋ยใบ เห็นบ่คะดินน่ะ ดินข้างล่าง ดินข้างล่าง เดี๋ยวนี้ยายเอามาใส่กะละมังไว้ เพราะว่าการดูแลมันสิบ่ค่อยอันนี้ปานใด หน้าแล้ง เลยใส่กะละมังไว้ มันก็งามเลยค่ะ กะละมัง กะละมัง เอาใบใหญ่ใบน้อยมาร่วมกันละก็ได้ นี่คือใบใหญ่ กำลังสิงาม อีกอันหนึ่ง คุณยายสิพาไปเบิ่งอยู่บ่อแหนแดง คุณยายเฮ็ดบ่อแหนแดงแล้วน้ำมันรั่ว <laughs> น้ำมันรั่วออกหมด น้ำมันแห้ง ผ้ามันรั่ว ยายก็เลยเอาจอกลงบาดนี้ เสร็จเลย งามคือเก่า บ่เสีย บ่อก็บ่เสีย เอาดินใส่แล้วก็ปลูก มันก็สิเกิดเป็นหย่อมๆ มันสิเกิดเป็นหย่อมๆ หย่อมนี่มันก็แตกออกมา แตกออกมา บ่หย่อมนี่แฮงงามคัก เอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ หย่อมนี่แฮงงามคัก ถ้ามันได้ติดแล้วมีแต่ไปอย่างเดียวเลย ยายสิมาเก็บไปขาย เก็บเป็นดอกเป็นดอกไปขาย กล้องก็บ่ดีปานใดดอกค่ะ ทนเบิ่งเอา ลูกชายกำลังสิซื้อให้ใหม่อยู่ บ่ต้องห่วงเด้อค่ะเด้อ แตกออกไวคักเลย ซื้อไปดอกน้อยๆ นี่แหละ ยายว่ามันดี แตกออกเร็ว ได้หลายดอกพร้อม เด้อเบิ่ง งาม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  ตรงนี้ก็บ่ทันได้มาใกล้มัน ให้มันงามๆ ซะก่อน ได้ ยายก็ดึกลงไปเรื่อยแล้ว ดึกโยนลงมา ถิ่มลงมา มันก็เกิด บ่ได้ไปประคบประหงมอีหยังดอกค่ะ มื้อนี้พบกับคุณยายถาเรื่องจอกดอกกุหลาบ การปลูกจอกดอกกุหลาบ สิเฮ็ดวิธีใด วิธีปลูก ผู้ใดเอาไปก็คือมีแต่ตายกับตาย ของหนูตายหมดแล้ว ของฉันตายหมดแล้ว อันนี้คือวิธีเฮ็ดขายเนาะค่ะ เฮ็ดขายกับเฮ็ดชมมันบ่คือกันเด้ ถ้าเฮ็ดชมนี่ เอาลงไปใส่ในอ่างปลา อ่างปลาที่เฮาเลี้ยงสวยงาม อ่างปลาสวยงามเด้อ เอาไปลงมันก็สิเป็นดอกติดกันแบบนี้ งาม อันนี้คุณยายเฮ็ดขาย ก็เลยต้องเฮ็ดแบบบ่อยาวๆ แบบนี้ บ่อยาวๆ แบบนี้ คุณยายเฮ็ดขาย คุณยายต้องเฮ็ดบ่อยาว เพราะว่ามันต้องใส่จำนวนมาก มันต้องใส่จำนวนมาก ก็เลยต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวก็สิเอาน้ำใส่ น้ำมันบก น้ำใส่มึง น้ำมันบกเหรอ กล้องก็จักบ่อยู่ นะ นี่เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดบ่อยาวๆ แบบนี้เด้อ ถ้าไผสิเฮ็ดขายแล้วเอาดินใส่ ดินใส่ เอาน้ำใส่ เอาจอก เอาแหนใส่เลย แหนแดงก็ใส่ <laughs> เป็นปุ๋ยเป็นในตัว นี่ละ เฮ็ดแบบนี้ละ เอา มื้อนี้พบกับคุณยายแค่นี้ก่อน ถ้าไผบ่เข้าใจอีหยังกะโทรมา ไลน์มาเด้อค่ะเด้อ ว่าคุณยายผมเฮ็ดอันนี้อันนั้นบ่เป็นก็บอก นี่แหละค่ะ ขี้ดินมันก็สิเป็นจั่งซี้ มันมักขี้ดินแบบนี้ มันบ่มักน้ำโจ่งเล้งหลายๆ เด้ มันบ่มักน้ำลึก มักน้ำตื้นๆ นี่ละ มันก็สิเป็นแบบนี้ ปะปนกันไป มันก็สิงามขึ้น แซงกันขึ้น อ้าว ยายก็ดึกลงมาเรื่อยเด้ ขายบ่หมด ยายก็ดึกลงมา เอา มื้อนี้พบกับคุณยายแค่นี้ก่อน เพราะว่าสิต้องไปเตรียมส่งจอก ส่งแหนให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ให้ลูกค้านี่ล่ะ เพิ่นสั่งมาทุกวันนะโลด คุณลาขอลาไปก่อนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ